พยากรณ์รายปักษ์วันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ราศีพิจิก การงาน ทางด้านการงานของชาวราศีพิจิกในปักษ์นี้ คุณมีความก้าวหน้าที่ดีเลยทีเดียว มีความสำเร็จในการติดต่องานเป็นอย่างดี มีโอกาสที่จะได้พบลู่ทางในการทำงานในด้านอื่น อย่าตกปากรับคำใครง่ายๆ อาจจะเสียคำพูดได้ การเงิน ทางด้านการเงินมีการสะพัดที่ดีตลอดทั้งปักษ์ มีรายรับรายจ่ายที่ลงตัวพอดี ไม่มีเหลือเก็บ แต่ก็ไม่ติดขัด ความรัก ทางด้านความรักของชาวราศีนี้ คนที่มีเจ้าของแล้ว ความรักของคุณจะค่อนข้างที่จะลงตัว มีความสุขกับคนรู้ใจ ทำอะไรก็จะมีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน สำหรับคนโสด จะได้พบคนรู้ใจ เข้ามาใกล้ชิด และยังมีเกณฑ์โชคดีในด้านการเดินทางอีกด้วย ครอบครัว ทางด้านครอบครัวจะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิด ให้ระมัดระวังความขัดแย้งในด้านคำพูดและความคิด ซึ่งอาจจะทำให้ทะเลาะกันใหญ่โตได้ ส่วนทางด้านของสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูดวงตามคอมเมนต์นะครับ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปแรกในการดูดวงรายปักษ์ ฉะนั้นขออธิบายไว้เฉยๆก่อน จะเริ่มจริงๆก็คือดูดวงรายปักษ์รอบต่อไปนะครับ โดยทางเราจะสุ่มผู้โชคดีที่มาคอมเมนต์ไว้ว่าให้เราต้องการดูดวงให้นะครับ คอมเมนต์ที่เกี่ยวกับการให้ทางเราดูดวงนั้น จะต้องมีแค่หนึ่งคอมเมนต์ต่อหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า กรณีที่ท่านคอมเมนต์ข้อความรัวๆหรือซ้ำๆที่เกี่ยวกับการให้เราดูดวง ถ้าทางเราสุ่มได้ท่าน เราจะขอสุ่มใหม่นะครับ ส่วนท่านที่คอมเมนต์เรื่องอื่นๆไว้เยอะ แต่คอมเมนต์ที่ต้องการให้ดูดวงมีเพียงแค่หนึ่งคอมเมนต์ ก็ยังถือว่าได้อยู่ครับ โดยทางเราสามารถดูดวงให้ท่านสองอย่าง ท่านต้องเลือกแค่หนึ่งอย่าง ดังนี้ หนึ่ง ดูดวงรายปักษ์ หรือดูดวงครึ่งรอบของเดือน ดวงที่จะดูให้เป็นดวงรายปักษ์ของรอบต่อไป ตัวอย่างเช่น คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงรายปักษ์ของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายน เมื่อผมลงคลิปหน้าจะสุ่มผู้โชคดีและดูดวงรายปักษ์ให้ท่าน ซึ่งก็คือดวงรายปักษ์ของวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายนนั่นเอง สอง ทำนายฝัน ท่านสามารถให้ทางเราทำนายฝันได้เช่นกัน โดยบอกเล่ารายละเอียดของการฝันนั้นๆมาครับ ซึ่งการดูดวงทั้งสองนี้ท่านต้องระบุข้อมูลเหล่านี้ไว้ในคอมเมนต์ด้วย มีดังนี้ หนึ่ง วันเดือนปีเกิด สอง ต้องการให้เราดูดวงเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็จะมีรายปักษ์กับความฝันนะครับ กรณีที่เป็นความฝันให้บอกเล่าเรื่องราวมาได้เลย สาม ชื่อเล่น ในส่วนนี้ท่านไม่จำเป็นต้องบอกชื่อที่ใช้ในชีวิตจริงนะครับ มันเป็นเพียงชื่อที่ทางเราจะเรียกท่านในตอนประกาศคลิปเฉยๆ ไม่เกี่ยวกับผลของการทำนายใดๆทั้งสิ้น สี่ กรณีท่านสามารถบอกได้ว่าท่านเกิดกลางวันหรือกลางคืน ก็จะดีมาก แต่ถ้าหากไม่มีก็ไม่เป็นไร คลิปของการดูดวงรายปักษ์นั้น ทางเราจะแยกออกมาตามราศีต่างๆ ท่านสามารถคอมเมนต์ในราศีใดก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นราศีที่ท่านเกิด หรือท่านสามารถคอมเมนต์ไว้ทุกราศีเลยก็ได้ครับ แต่อย่าลืมว่าในหนึ่งคลิป คอมเมนต์ที่จะขอดูดวง สามารถคอมเมนต์ได้แค่คอมเมนต์เดียวนะครับ ส่วนจำนวนที่จะสุ่ม ผมต้องขอดูก่อนว่ามีผู้สนใจมากน้อยเพียงใด แต่ในรอบถัดไปขอแค่หนึ่งคนก่อนนะครับ หากมีผู้สนใจมาคอมเมนต์กันเยอะ หรือมีผู้รับชมเยอะ ทางเราก็จะเพิ่มจำนวนการสุ่มผู้โชคดีให้ครับ ไว้พบกันใหม่ในการดูดวงรายปักษ์รอบหน้า ขอบคุณครับ